ห้า นะครับก็มีการ ชักลากเรือเรือเรือพระนะครับเข้าสู่ยังมณฑลพิธี สถานที่แถลงข่าวการจัดงาน นะครับ ตอนนี้มีการมีแมวมองนะฮะแมวมอง ดูว่านอกเหนือจากนางรำกลองยาวแล้วเนี่ย ผู้ที่รำอยู่ในขบวนใครรำสวยที่สุดนะฮะ ท่านปลัดหนุ่มนะฮะบอกว่าท่านนายอำเภอให้ปลัดหนุ่มดูนะฮะว่าใครรำสวยเดี๋ยวจะมีรางวัลให้นะฮะ เป็นต้มนะฮะต้ม ต้ม สามพวงนะฮะสามพวงใหญ่ๆ นะครับ อ่า กลองยาวคณะกลองยาวเนี่ยจะทรูนะฮะเขาเรียกว่าเลยไป แต่ว่าเรือพระนี่เข้าสู่มณฑลพิธีนะครับ ตอนนี้เนี่ยท่านนายอำเภอ โคกโพนะฮะ ท่านชวลิตสิทธิฤทธิ์นะฮะ แล้วก็ท่านสนั่นสนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีในนามของท่านพาติเมาะสดียมูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะฮะประธานการแถลงข่าว นะครับได้ชักเรือพระแล้วก็ลำดับต่อจากนี้นะฮะก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับท่านประธานท่านสนั่นสนธิเมืองนะฮะได้เดินทางไป จุดธูปเทียนไหว้พระบริเวณศาลาพ่อท่านศรีพุทธนะฮะขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ นะครับ อตอนนี้ ท่านประธานในพิธีท่านสนั่นสนธิเมืองครับได้เดินทางไปที่บริเวณศาลาพ่อท่านศรีพุทธ เพื่อจุดธูปเทียนไหว้ ที่บริเวณ ดังกล่าวนะครับพ่อท่านศรีพุทธ นะครับ ครับ ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้ ท่านสนั่นสนธิเมืองนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีประธาน ในพิธีแถลงข่าวงานประเพณีชักพระอำเภอโคกโพ ครั้งที่ เจ็ดสิบหก และงานมหกรรมวัฒนธรรมของของดีท้องถิ่นปัตตานีครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับได้ กราบ ไหว้นมัสการนะครับ พระท่านศรีพุทธที่บริเวณศาลาพระท่านศรีพุทธ นะครับ แล้วก็ขออนุญาตนะฮะเจ้าหน้าที่ได้นมัสการ พระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตโพธิคุณนะฮะเจ้า